ใจเย็น
ใจเย็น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 ซ้ำ
ไอวอลหน่อยไอวอลหน่อยไอวอลหน่อย
สาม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 
ก่อนซ้ำก่อนใจเย็นซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ใจเย็น
สาม เฮ้ยมาแล้วเอออยู่ข้างหน้า
ถอยดิถอยดิ
เจ็บแป๊บนึงไม่มีเลือด
เลย ลงไปแล้ว
ไป
อุ้ย
ซ้ายมีนะ
ต้นไหนข้างบนปะ ข้างบน
โอ้โห ไอ้เหี้ยจบเลยกูจะปิดไอ้วอบังหน้ามันไม่ได้วะ ต้องยัดเลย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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพิธีไม่ต้องพิธี
ซ้ายตัวนึงแล้วต้องจุด
ชุบได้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 
เอ้ยเฮ้ย
วิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียว
ชุบได้ชุบได้
อูดวัดหัวเลยอ่ะวิ่งยัดเลยอ่ะ
ชุบได้ชุบได้
ชุบได้อีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวดาวอ่ะ ไหนมันเอา skill อะไรมาว้ายสกายเลอร์ด้วยอย่างนี้หวานหวานระวังโดนนะครับ เขาหวานเราเราไม่หวานเขานะครับ
เฮ้ยบ้านเขียวดันชิดเลยสองตัว ชิดกลางสามนะ
เฮ้ยขวาล่างเล่นได้นะโหล ขวาล่างอ่ะเล่นได้นะ
พอมาเดี๋ยว เจ็บด้วย
ไอ้เหี้ยทนายอยู่หลังคา
เอ้ยเข้า
ขวาขวา
ได้อยู่นะ
โทษเลย
เออกูโดน
เอ้ยลูกสไนได้ปะ
ขวาดาวขวาดาวขวาดาว
โอเค
ซ้ายหลังคาแต่หลังคาซ้าย
กูโดนกูโดน
เยอะไหมเหรอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยู่ไหน
สไนแล้วลงสไนอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทนาย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ดาวดาวดาว
บนหัวบนหัวบนหัวตอนนี้บนหัว
ดาวดาว
สวยเหลือทนาย
ตายตายตาย
ทำศพไอ้บอสก่อน มันปาดขวาใช่ป่ะเมื่อกี้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
นางไปเล่นซ้าย
ไหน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 ขอวัดสุดเลยดิถ้าจะดาวเราก็จะดาวครับ
ได้บ่
เกือบ
150นี่ไงโดนสวนสไนล็อกอย่างนี้โดนนะเว้ย
เราชุบได้นะ
ปิดไอ้บอลไปก็ได้ข้างบนอ่ะไม่ต้องกลัวเปลืองไอ้บอลหรอกปิดไปเลยถ้าจะกลัวโดนกระโดดปาดอ่ะ
บนบ้านเหรอ
โอเค เราชุบอยู่
บนบ้านนั่นน่ะ
ลองซ้ายไม่ดูซ้ายนะเว้ย
เอาตัวชุบไงต้องตำแหน่งอย่างนั้นแล้วถูกแล้ว แต่แม่งตัวหน้ากูมาเล่นชุบเฮียโคตรมึน
เอ้าหน้าเหมือนกัน
ไอ้เฮีย
เจอเซฟเอ้ย
อยู่ในบ้านเอ้ยเหี้ยขวา
เดินไป50มาตอนนั้น
ขวาหลังบ้านเหรอวะเอ้ยซ้ายด้าน
ซ้ายอยู่กำแพงนะซ้ายอยู่กำแพงนะ
ขวาอยู่ไหนมากมา รอขวาก็ได้รอวงอ่ะ
หลังบ้านฟาร์มีนะ
ไม่เราต้องทำเกม
อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนะสองตัวเว้ยอยู่ในบ้านสองตัว
ชิงใบก่อนได้ชิงนะ
หน้าประตูเนี่ยอยู่หน้าประตู
ถ้าเห็นมันเยอะ
ให้บ้านเลยป่ะ
แล้วแต่ถ้าใบได้โดนเยอะๆใบก่อนเลยไม่ต้องรอ
นี่ไง
ซ้ายซ้าย110กลับแล้วไอ้เหี้ยเสียแบแล้ว
ซ้าย 2 เมตรอะซ้าย2 เมตร
ขวามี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 
หลังบ้านสองตัวนะ
เฮ้ยปาดโอ้โหไอ้เหี้ยเออปาดฟรีเลย
มัน
โดนไป75
บนหัว
ไม่โดน
บนหัวเอ้ยซ้ายมา
ไอ้เหี้ย
โดนใบว่ะ
โดนไป50ผมดูให้
นี่นะโดนใบนะ
บนบ้านตัวนึง
ปาดนะ
เฮ้ยปาดผมปาดผม
เป็นปาดแล้ว
โอ้โดนสกายแล้ว
รอซ้ายซ้ายแล้ว
พี่ได้ปะ
หน้าพี่อ่ะ
เตอร์เล่นให้
เฮ้ย
จะปาดพี่ปาดแล้ว
หน่อยเดี๋ยวเตอร์
150 150
ดาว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 
ไม่มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือดโอ้
เฮ้ยมาลงมาลงมาลงมามาลงมาลงมา
ดาว
ดาวดาว
สวยสวยสวยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ดาวดาว
โหอยู่ห้องตัวนึงอยู่ห้องในห้อง
โอ้
พันยาก่อนนะ
เอ้ยปิดรั้ว
ยเรียบร้อยเรียบร้อย
พันยานะ
ปิดรั้วแล้วตายแล้ว
อย่าไปช่วยมันต่อนะ
พันยาพันยาพันยา
ตายแล้ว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 ตาย
โอเค
ติดเอามันเลย
แล้วตายแล้ว
เอาเฮ้ยบอสก็
นี่คือเสื้อ Yuedpao นะครับแบรนด์ Yuedpao ที่อยู่ในห้างในกรุงเทพดังๆเลยนะฮะและรู้ไหมครับทุกคนลิงก์ใต้คลิปเนี่ยยอดสั่งซื้อเกือบแสนตัวผมเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยใส่เสื้อที่แบบมีลายมากนะครับเมื่อก่อนนี่ใส่ลายเยอะแต่เดี๋ยวนี้อายุเยอะขึ้นก็เลยแบบใส่อะไรที่เป็นลายน้อยๆอย่าง Yuedpao เนี่ยก็มีนะครับก็สั่งมาจะเป็นสีดำกับสีขาวที่ใส่บ่อยก็จะเป็นสีดำสีดำใส่แล้วผิวมันจะดูขาวขึ้นไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะก็ทำไมต้องแบรนด์ Yuedpao เพราะว่าแบรนด์ Yuedpao เนี่ยราคาถูก100 บาทแล้วก็ยอดสั่งซื้อนะครับว่ารีวิวต่างๆลองไปดูได้5ดาวเพียบแล้วก็ยอดสั่งเนี่ยเกือบแสนตัวนะคนลิงก์ใต้คลิปนี้นะคนถ้าไม่เชื่อนะลองสั่งไปสักตัวหนึ่งไม่เสียหายนะครับใส่สบายจริงแล้วก็ไม่ต้องรีดไม่หดไม่ย้วยลองดูครับไปรับชมคลิปต่อเลยครับทุกคน
ทุกใบรีอยู่นะ
โอเค
ลองก็ได้นะครับด่านนี้นะครับลองก็ได้นะครับ
มีบ้านแล้วนะ ในบ้านแล้วบ้านห้องน้ำ ฮะ
โทษทีพี่
อะไรอะไร
ไม่ได้ยิน
ตีนขึ้นป่ะดูหน่อย
ไม่
อยู่ในบ้านนะสามตัวเนี่ย
มันเล่นไหนวะ
สามตัวในบ้านไม่ขายไม่เกินอยู่ขวา
เฮ้ยมันสกายเลยนะสไนอยู่ข้างบนนะ
อยู่ขวาผมตัวหนึ่ง ไม่
รอเล่นแนวเนี้ยสวยจัดเลยนะเว้ย
น่าจะสี่อะ
ยิงมันหน่อยดิมันโผล่เยอะจัดเลย
เหมือนเปิดดาวได้เหมือนเปิดดาวได้เหมือนเปิดดาวได้
เอาวะ
รอให้
จะไปให้แล้วเปิดดาว
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยมันกดนั่งหาบิดาเหรอครับ
รอ
ดีนิ่งๆก่อนดิ
รอเปิดดาวนะเดี๋ยวค่อยไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฟ้าระเบิด
เจ็บว่ะไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นดิใจเย็น
เอา
เฮ้ยโดด
ใจเย็น
โอ้ยฟ้าฟ้า
โดดขวา
อุ้ย
โอ้
โดดสองเจ็บ
เฮียไม่ไหวละเฮียตายละเฮีย
ไว้สามไว้สาม
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปเล่นได้เล่นนะโหลเห็นปะ
ทนายทนาย
ไม่ได้พี่
กับพี่สอง สาม
ดิวเอ้ยพี่เอามาให้ดิวครบได้ปะพี่
ได้
ดิวหน่อย
ได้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 
ซ้ายมีนะซ้ายมีนะระวังนะ
อยู่ด้านล่างสามบนบ้านหนึ่งอะ
โดดป่าได้นะโหลซ้ายบนอ่ะ เฮ้ยขึ้นไปเล่นบนบ้านได้ป่ะโหลขึ้นไปเล่นบนบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวต้า
ปิดใต้บ้านอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอ้ยปิดจ้าบ้านนะพี่ปิดประตู
ไอ้เหี้ยมันทะลุ
พี่เล่นได้ปะเล่นได้ปะเล่นได้ปะ
138
ไอ้บอลพี่หมดนะไอ้บอลพี่หมดนะ
เอ้ยสไน
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
นะผมสไนดาว
ดาวดาว
โหเหี้ยมาสามตัวเลย
ได้เจ็บ
ดาว
101
ดาว
เชียวงอยู่ไปฝั่งนู้นได้เดี๋ยวสะบัด
เดี๋ยวโดดตัวหนึ่งนะ
เอ้ย ข้างบนตัวโอ้ยเหี้ย อุ้ยอีกตัวหนึ่ง ชุบแล้ว ลงไปแล้ว
สอง ไป
อุ้ย
ซ้ายมีนะ
ต้นไหนข้างบนปะ ข้างบน
โอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยจบเลยกูจะปิดไอ้วอบังหน้ามันไม่ได้วะไอ้วิ่งอย่างอื่นเลยเหี้ยขายสั้นที่ผายเลยโอ้ถ้าปิดไอ้วอกูชนะละ อ๋อ เหี้ยแม่งคิดแล้วอ่ะแต่มันไม่ขาไม่ไปอ่ะโอ้ย เหี้ย skill รีมาละเล่นต่อเล่นต่อเล่นได้เล่นได้ skill แบร์ด้วยแม่งโคตรเสียเปรียบ เฮ้ยตัวไหนวะไอ้บอมแม่งเอามาห้าทุกคนเลยวะไอ้เนี่ย
จะไปให้ก่อนนะงั้นถ้าจะเล่นแล้ว
ต้นไหนตัดไปเนี่ยไม่ตัดหรออ๋อ
ก็ซ้ายขวา
ทนายอยู่ขวาสุดเลย
ยังไปไม่ได้วะ
เขาเล็งอยู่อ่ะไอ้อ่ะ
ทนาย150ทนาย150ไม่ใช่ทนายนะผู้ผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยเสียไอ้วอล3ลูกเลยยังไม่เสีย skill เลย
ระวังระวังระเบิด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 
โอเคโอเค
ไหลขวาไม่เรื่อยๆได้เนี่ยเหรอ
ระเบิดโดนสองนะไปให้ได้
130 130 ทนายอ่ะ
พี่ใบได้ปะพี่ใบได้ปะพี่ใบได้ปะพี่ใบ
ได้แล้วไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ได้ปะ
สามไปสามไปสามไปสาม
อะไรล่ะ
อ่า
ลำไหนให้
มันถอยนะ
เฮ้ยเล่นต่อได้เล่นต่อได้เล่น
เข้า กลางเข้ากลาง
ไปหน้า
ต่อได้เรา
เข้ากลาง
ไปหน้าเลย
มีชุบอะ
เข้ากลาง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 
ดาวดาวดาว
หลังเข้า
เจ็บมาก
ฟ้าสวย
เจ็บ
ดาวดาว
ที่ไหนตัวนึงวะ
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายทางนี้มาให้
เฮ้ย ทางเราบ้านเราบ้านเราไอ้ว่านะพี่อ่ะ
เปล่าเนาะ
โอ้
เว้ย
อุ้ย
มึงยังจะ
เอ้ย
ไป
คมอีก
ไอตัวนี้เว้ยไอตัวนี้เว้ย
ไม่ได้นะไปชุบอะ
เอ้ยเดี๋ยวช่วยให้
ไม่ได้ไม่
ตัวนี้เว้ย
ช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
ได้ไม่ได้
150เอาดิอีโก้ด้วยไม่ชุบด้วยเอาเดี๋ยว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 
ช่วยให้ช่วยให้
อ้าวเรียบร้อยโลกแล้วโลกจัดอ่ะ โอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยคนเจ็บอ่ะ โอ้ยแม่งโคตรอึดเลยเหี้ย AW3 อ่ะไม่ตาย เฮ้ยมันขึ้นซ้ายบนไปตัวสไนอ่ะ101
เติร์ดบอ
101เกาะแตกเลย
ตายบนเหรอ
เติร์ดป่าแล้วเติร์ด
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ดาว
โดนไป 50เติร์ด
มาเล่นเล่นซ้ายปะเนี่ย
เอ้ยดาวตัวเดียวนะเว้ยเอ้ยเล่นขวาได้ปะตัวเดียวน่ะ
ไปแล้วไปแล้วโดนน้องโดนไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวาตัวเดียวได้ปะขวาตัวเดียวได้ปะ
โดนมาแล้ว
โอ้
ใครเพื่อน
ดาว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 
ดาว
ยื้อให้ได้รีบมาเลย
โอเคมีตัวดักปะไม่มี
101 101
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยชุบได้
โอเคโอเคโอเค
สามตัวเลยสามตัว
ชุบได้
ดาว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 
เลย
สวย
ตัวไหนดาว
วิ่งเลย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 เอาเลยเอาเลย
มีตัวหนึ่ง
120 120มันชุบเร็ววะ
เออโอเค
ดาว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 
เดี๋ยวออกไปข้างนอกไอ้เหี้ยไปไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดัน
จะดาวจะดาว 101
ได้ไปไม่ได้
ไม่ดัน
101 เจ็บแล้ว
ปลาเขียวให้ปลาเขียวให้
ดาว
พี่หัวได้หัวได้
ปลาเขียวนะ
สวยสวย
สวย
อีไอ้เหี้ยสไนมึงโดนชุบเร็วสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
ไปกับพี่กับพี่ตาย
แม่งชุบเร็วอยู่นั่นแหละเหี้ยมันเสียชุบเลยเล่นเลยเนี่ยเกมนี้เราเสียชุบป่ะเราไม่เสียป่ะ
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ยินเร็วเล่นเล่นเร็วเลยได้เปรียบเดี๋ยวดูแมปก่อนนิดนึงนะ
โอ้โหแบบไม่น่า
เนี่ยได้เนี่ยยัดขวาเนี่ยสามคนนะยัดเนี่ย
เอามาโรฟ้าหน่อยมาโรฟ้าหน่อยเอ้ยดับเบิลเนี่ย
มีแล้วมีสองอันแล้ว
มาก็ได้ ใบ10 วินะ
อีกคนนึงรอวิ่งตามก็ได้นะ ยัดตรงนั้นน่ะยัดมาก็เดี๋ยวยิงเก็บให้น่าจะโดนมันไม่เคยโดนอ่ะ
ไม่มี ไม่มีแดนนะไม่มีแดนนะ
เออทันอ่ะพอดี
ต้องตามมาเองอ่ะเดี๋ยวรอใบให้ ประมาณ
แต่ว่าวิ่งช้าว่ะไอ้เหี้ยแม่งเสียโดนแดงไปแล้วกัน
นานอยู่ 7วิ 8 วิไป
ไม่ได้โดนแดงคืนนะเหี้ย
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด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 
ที ไม่วิ่งนะ
กูโดนรั้วยิงไอ้เหี้ยอยู่ทรงนั้นอ่ะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียว
ชุบได้ชุบได้
บ้านเขียวตัวหนึ่ง
เตียงขึ้นนะเตียงขึ้นนะ
ขวาตัวเดียว
เฮ้ยขวา
เฮ้ยขวา
ไอ้เหี้ยมึงให้หัวอีกแล้วเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้
อุ้ยเอา
โอ้โห
ยกูโดนเลย
สายฟ้าขวายิงได้
ไอ้ยลองขวายิง ขวานั้นนะ
โอ้บายมาครับ
ปิดบ้าน
โดนใบด้วย
บายละ
นะฟ้า
บายเลย
ฟ้านะ
เออ ผมไปพี่เลยนะ
ไปเลย
130 หันมายิงหน่อย
ซ้าย
อยู่ไหนวะ
บนบ้าน
โอ้ยสามตัวเลยบนบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอา <laughs> โอ้ย
โอ้
ที่บ้านลิงอยู่
เอา
แล้ว
นะ
วัดหัวเลยถ้าอีโก้คืออูดวัดหัวเลยอ่ะวิ่งยัดเลยอ่ะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
<laughs> จุบได้อีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวดาวอ่ะ พี่ฟ้ามันทุบได้ไงคืออีโก้ไปอ่ะอีโก้วัดหัวเลยอ่ะถ้าดาวมันรีคนเซฟเลย
แต่ตอนนี้ชุบไม่ได้มารีอยู่
พูดแบบเหี้ย มันน่าจะโดดเหมือนเดิมแล้วตรงกลางถ้ายิงเจ็บก็เล่นให้หน่อยนะ
10 วิชุบได้
เอ้ย
อุ้ย
101
มาแล้ว
เจ็บแป๊บนึงนะ
สองตัวนะเอ็
ซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ย
มออกมาแล้วปะ
ซ้ายตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยปิดได้ว่ากูโอ้
ไม่เอาได้เอาได้เอาได้ ปิดไลท์อุ้ยสกายเลอร์
ซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
โอ้ระเบิด
อุ้ย
โอ้
โหลโหลซ้ายตัวเดียวซ้ายสองแล้ว
พันยาก่อนพันยาก่อนเจ็บ
ไอ้เหี้ย
มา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 
พี่จ่อยได้ปะ
เอ้ยขวาสไนอยู่ขวาสไนอยู่กับพี่
มันจะปิดกูอย่างเดียวเลยเฮีย
เจ็บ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 
โอ้กูโดนปิดอีกแล้วไม่มี skill dash ออก
เจ็บ
โอ้หลังเข้า
เจ็บมากเจ็บทุกตัว
อะ
ไหว
อะไรอะไรนะ
เดี๋ยวทุกตัว แต่ในด่านนี้ต้องคุมกลางเว้ยด่านนี้ต้องคุมกลางเว้ยต้อง
ว่ารีเสร็จแล้วนะรีเสร็จแล้วนะ
ได้
ขึ้นหลังคา ถ้าไม่ขึ้นก็แพ้เขา
เขาจะขึ้น เขาขึ้นก่อนไหมเนี่ย
ไม่เขาขึ้นก่อนแต่ว่าเราได้อยู่
ใบ20วิ
อย่าพอได้อย่าพอได้อย่าพอได้
ขวามีปะเนี่ย
ฟ้าระเบิดตันฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย มันขึ้นแล้วนะ
55ตัวขึ้นอ่ะ
ยังเฮ้ยไอ้เหี้ยสไนตัด
ขึ้นมาแล้ว 55
เฮ้ยขวาขวาขวาไปเล่นขวานะ
แดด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 ปาด
ไอ้เหี้ยสกายเลอร์โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้
130 ไปชุบได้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 
ย
ลงมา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 เฮ้ย
ชุบได้ฟังชุบได้
โอ้ฮะ
<laughs> ลงมา
โอ้โหยิงไม่
110 110
เขาปาดแล้ว
โดน
ใจเย็นดิ ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
ไม่แดงเลยอ่ะเฮ้ย
พี่
โอ้
โอ้โหแบอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยขึ้นตรงกลางมันจะเสียกับเสียว่ะไอ้เหี้ย ไม่สกายเลอร์เข้าล่อเขาให้อ่ะ
ไม่เราขึ้ นไปเราต้องอันนี้เราต้องยืนนิ่งๆก่อน
โอเค
ดูสไนเขาอะ ไม่รู้เล่นไม่ได้เล่นเหมือนกันอะไม่ค่อยรู้อะไร
พี่โดน
ไม่รู้ว่าจะตัดสไนให้ได้ป่ะเดี๋ยวตัดให้
วิ่งซ้ายเลยเหรอ
ตัดตอนวิ่งอะขวา มันไม่วิ่งหรอวิ่งซ้ายหมดเลยมั้ยโอ้วิ่งช้าอีกแล้ว
ขวามีขวามี100
เล่นได้ปะขวาเห็นปะ
ชุบได้ชุบได้เล่นเลยเล่นเลย
อ๋อ
ไม่ได้บ้ายนะเว้ย ถ้าลงรถไปแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วฟ้าระวังหลัง
โอเค
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอ้ยหลังมาหลังมาฟ้า
อ๋อ
ได้หน้ามาหน้าเลย ระวังหลังตัว
ชนะอยู่ขวาไกล
ขวาล่าง
นะ
เลยเล่นซ้ายได้เล่นซ้ายได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยซ้ายอ่ะ
ฐาน ไปเลยไปเลยไป
โอเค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 
เล่นเลยเล่นเลย
มันอยู่ข้างบนนะ ซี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 
โอ้ยเฮียไม่ได้
ได้ถอยแล้วได้ถอยแล้ว
รถหน้าจะปาดนะ ถ้าหน้ามาสองตัวนะ ใบสาม
เอ้ย
เอ้ยไฟสามเลยอ่ะเล่นได้ไหมได้หรือไม่
สวย ข้างในเหรอ เอ้ยขวาตัว
อุ๊ยตรงขวาหน้าโดนนะเอาจริง
เดียวเลย
หน้าบันไดหน้าบันได
เฮ้ยเฮ้ยเออหน้าโดนจัดไอ้เหี้ยมาโดนใบด้วย
เดี๋ยวไป 50 50
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยสวย
ดาว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยชุบได้ชุบได้ใครชุบไว้ไหม
โอ้ยเฮียไม่ได้
ไปพี่
สวย
เจ็บเจ็บ
เอ้ยอยู่
ดาว
สวย
ดาวแล้ว
สองตัวเลย
ไปมา
ซ้ำให้หน่อย
เอ้ยไม่ตัวนึงไม่ตัวนึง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 เทหน่อยเทหน่อย
ผมไปช่วยไม่ได้นะสวยสวย
ดาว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 
เอ้ยตัวนึง ไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงเทหน่อย
เฮ้ยใจเย็น
ถัง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอโบหน่อย ไอโบ
ถามไป
ใจเย็น
หน่อยไอโบ
เองถามไป
ใจเย็น
หน่อยไอโบหน่อย
เองออกไม่ได้
กูซ้ำ
สาม
ออกไม่ได้
ก่อนซ้ำก่อนใจเย็นซ้ำก่อนซ้ำก่อน
สาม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 
ใจเย็น
เอ้ยมาแล้ว
ถอยดิถอยดิ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึงไม่มีเลือด
เอ้ยอยู่ข้างหน้าเลย เอ้ยเขารีทอก้อนเขารีทอก้อนเขารีทอก้อนแล้ว
ลงมาได้ปะลงมาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องโดดต้องโดดไอ้เหี้ยสวย
โดดไม่ทันวะ
เจ็บมากเจ็บมากโดดมาเลยโดดมาเลยชุบได้ชุบได้
ได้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 
ไป
ไม่มีไอ้บอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเขาปาดเขาตาย
โอ้ยกู
ไปมาซ้ายแล้ว
เอ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
130 กูอีโก้เองกูอีโก้เองกูอี
ยื้อรอกูดาว
130 เลย
โก้เอง โอ้
ไม่เลี้ยงรอกูดาวนะ
ยสวยสวย เลี้ยงไม่ได้พี่ เลี้ยงไม่ได้ ไปโดนเล่นเล่นกลางกลางหนึ่งซ้ายหนึ่งเอ้ยกลางหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งอ่ะ กลางอ่ะระวังตอนวิ่งไปโดนตัดเลือดอ่ะไปดูก็ได้
ไปเล่นขวาให้ก็ได้เล่นซ้ายให้ก็ได้นะ
ซ้ายอ่ะไปเล่นสุดนะโดน ขวาต้องรอเล่นให้อ่ะถ้ายิงเจ็บอ่ะไหนวะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเค เอ้ยหน้าผมมานะกล่องหน้าผมมากล่องเล็กอะ
อยู่ตรงเครื่องดีดอ่ะ
เอออยู่ตรงทะเลตัวนี้
กลางลงมาตัวนึงกลางอยู่กล่องกลาง
เฮ้ยใครไม่เล่นกลางวะไอ้เหี้ย
อยู่กล่องกลางเลยเหรอ
เออเห็นว่า
อ้าว
ไอ้ดับเลยใช่ปะ
กล่องหน้าบันไดอะ
เฮ้ยเหี้ย
วิ่งมาดับแล้ว
ไปดับเลยไปดับเลย
เนี่ยยิงกูได้เนี่ย
เอ้ยข้างบนบนหัวตัวนึงบนหัวตัวนึงบนหัวตัวนึง
กลางสองตัวนะกลางสองตัวนะ เฮ้ยมันแดดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวปาดพี่ไง
แดดยิงผม
ขวาลงสกายเลยฟ้า
แต่หน้าพี่มาปาดแล้ว
โอ้โดนระเบิด
โดนใบนะ
ไอ้สกายเล่ขวานะ ไอ้ขวาสไนด์ขวาสไนด์ขวาสไนด์
เอ้ยผมช่วยได้นะพี่เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากโอ้โดนใบนะผมโดนใบนะ
ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
โดนใบอยู่นะโดนใบอยู่นะมันปาดนะ
ยิงได้ป่ะดิว ขวาสไนด์นะ
เอ้ยเจ็บมากตัวปาดอ่ะ
อันนึงใช่
เจ็บแล้วดิวผ่านไปแล้วเอ้ยสองตัวเลยดิวออกมาได้ปะ
ล้วงให้ไม่ได้นะ
ออกได้ออกได้
ไม่เอาเลย
ไหนวะ
เห็นปะสไนด์อยู่นี่เลยมันปาดฟรีเลยนะ ยิงได้ปะ
วิ่งไปเล่นมันเลยปะ
ล้วงให้ก็ได้ ดาว
ตายตาย
สวยสวยพลิกได้พลิก
สไนด์ดาว
ระวังข้างบน
ได้พลิกได้
รอนไม่มีต่อเหรอไม่ใช่นี่หว่า
มันโดดเข้าในแล้วมันจะเอาผมนะ
โอเค
ฟ้าวิ่งออกมาฟ้าวิ่งออกมาเลยไม่ต้องรอแดด
วิ่งอยู่ เอ้ยขวาขวาขวาตัวนึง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 กลางตัวนึง เอ้ยออกแล้วออกซ้ายตัวนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมานี่หมดแล้ว
เอ้ยขวาขวาสอง
เล่นสายได้ปะเล่นสายได้ปะ
มาเดียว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 
สายเจ็บนะเจ็บนะสวยสวย
ดาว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  ไอ้ทำไหนได้ปะ
ร้อยหนึ่ง
ดาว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 ไปเล่นเลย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 
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเลยทำหมด
สวยเจ็บแล้ว
เอาชุบให้ชุบให้
แล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว เออ เล่นดีๆโอ้ยด่านนี้โคตรได้เปรียบถ้ามันเล่นไม่เป็นอ่ะเราต้องไปยึดตรงกลางแล้วก็วิ่งออกขวาคนนึงกลางนี่ขายถึงกลางคอนนะดันไปชิดมันอ่ะไม่ใช่กลางข้าง
อุ้ย
ขวา
ในนะ
ขวานี่ขวากลางมากนะถ้าขวากลางจะดันให้
ชุบได้นะชุบได้นะ
ไม่ขวาไกลอ่ะต้องดันไปนี้ขวาไกลต้องดันไปกดตัวข้างบนอ่ะ
ผมมีโดนด้วยผมมีโดนเอ้ยพวกผมมีเขียวด้วย
ใครจะเป็นคนไปขวา
เขาขึ้นข้างบนนี่ที่อ่ะตรงกลางของ
เออไหลขวาไปแดดขวาไปเลยแดดขวาไปเลยรีบ
ข้างในข้างในข้างในตัวหนึ่ง
เออด้านในมาแต่เข้ากลางแล้ว
ไปกด ให้สไนลงอ่ะ
โอ้เจ็บอ่ะ
ขึ้นบนไปแล้วว่ะ
อุ้ยไอเฮียชนะได้ไอสัตว์ชนะแล้ว
มันขึ้นข้างบนไหม
มันเจ็บมาก
ไป
โอ้ยเฮีย damage บัฟ
ด้านในมีเดินนะ
ดาว
ไอ้
สวย
ไอเฮียชนะแล้วไอ
สวย
ไปให้ไปให้ไป
เฮีย
กลาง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 
ให้เล่นได้ปะ ไม่ดึงนะเว้ยด้านหลังจะเข้านะด้านหลังจะเข้า
เอาได้ป่ะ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 หลังหลังหลัง
ล็อกอยู่ล็อกมอโฟอยู่ล็อก
หลังเข้าสองหลัง
หลังหลัง
มอโฟอยู่
เข้าสอง
เล่นได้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 ฟ้าฟ้า
โอ้ยเฮียเอ้ยสั่งเข้า
อ๋อ
เอาหน่อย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 
ไอสัตว์ กูก็มึนจริงเนาะ
จะดาว
หน่อยหน่อยหน่อย
ไปเลยเล่นตัวนั้นอ่ะเล่นตัวนั้นอ่ะรีบเล่นเลย
สวย
เอา
จะดาวสวย
ดึงออกมานะ
สองสาม
บนในคอนในคอน
เอ้ย
ไม่เรามีชุบอ่ะใคร
จบ
จอยอจอยอ
ไม่มีชุบอ่ะวิ่งไปเล่นหน้าเลยเหรอใครไม่มีชุบวิ่งไป
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนึง
เล่นหน้าเลย
ไปเลยไปเลย
เปิดจุดให้ก่อนเปิดจุดให้ก่อน แดดมาแล้ว
แล้วป่าซ้าย
ไปเลยไปเลยชุบได้ชุบได้ชุบได้
ต้องยัดเลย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 
เปิดจุด
ชุบได้
ยัดเลยไม่
ได้แล้วตัวนึงซ้าย
ชุบได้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 
ต้อง พิธีไม่ต้องพิธี
ไม่มีซ้ายตัวนึงแล้วต้องจุดอ่ะ
ชุบได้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 
เฮ้ย เอ้าเอ้ยเฮ้ย
<laughs> ไฟเขียวแม่งเลย
เอ้ยป่าได้แล้ว
เออ
ผมป่าแล้วเจ็บสองเอ้ยเจ็บสองเลยเจ็บสองเลย
เจ็บเจ็บ
ชุบก่อนชุบก่อน
ดาว
เออ
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บขวาเจ็บ
ไป
หมด
ไม่ชนะละ